สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Raiden Channel นะครับผมวันนี้ยกเกม Seven Knight Rebirth กันนะครับวันนี้พี่เรนจะมาทำการสอนเกี่ยวกับการจัดทีมหนึ่งในที่สำคัญที่สุดในการเล่นเกมนี้ในช่วงเบื้องต้นนะครับก็คือ ทีมตีมังกรนั่นเองเนื่องจากว่าตอนนี้เพื่อนหลายคนได้ทำการโหลดมาเล่นกันแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะติดดันไม่ผ่านด่านกันนะครับซึ่งทีมมังกรอันนี้นะครับจะทำให้คุณนะครับสามารถหาอุปกรณ์เจ๋งๆได้เลยแต่วันนี้จะจัดทีมยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันนะครับผม
หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์ดีๆในการเล่นเกมมือถือบน PC วันนี้พี่เรเดนขอนำเสนอ partner ที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นเกมมือถือ Emulator จำลองที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน PC LDplayer ครับ หากคุณสนใจอยากจะรับประสบการณ์ดีๆบน PC ของคุณวันนี้ สามารถโหลดได้เลยที่ ldplayer.net หรือ description ของพี่เรเดนทุกวิดีโอนะครับผม
เติมเกม ROM Classic ผ่าน UID ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกคุ้มกว่าเติมเองเข้าไวทันใจ ทั้งยังมีบริการเติมเกมและล็อกเกมในภาคอื่นอีกมากมาย เติมเกมบนเว็บไซต์รับส่วนลดคืนเป็น Richman Coin พร้อมทั้งยังผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือน หากคุณสนใจสามารถเติมได้เลยวันนี้ที่ richmanshop.com หรือแอดไลน์ richmanshop ครับตลอด 24 ชั่วโมง เอาละครับมาเริ่มกันเลยครับผมก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับเราไปดูตัวดันนี้กันก่อนนะครับว่ามันได้อะไรนะครับสำหรับตัวดันมังกรนะครับดันพื้นฐานช่วงเริ่มต้นนะครับจะได้ 3 เซตด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยเซตโจมตีทั้งหมดนะครับแล้วก็เซตตัวจุดอ่อนนะครับแล้วก็เซตเลือดนั่นเอง ซึ่งเซตตัวของโจมตีทั้งหมดนะครับก็เข้าใจง่ายๆเลยคือใช้กับสายกายภาพนั่นเองครับอันนี้ก็คือ ทำให้เราเนี่ยตีกายภาพแรงขึ้น แล้วก็ถ้าเราใส่ 2 ชิ้นเนี่ยเราจะตีทุกประเภทนะครับแรงขึ้นอีก 15%ซึ่งสามารถทำได้ทั้งแบบกายภาพแล้วก็เวทนะครับอันนี้มีครบเลย ต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวของเซตจุดอ่อนครับสำหรับเซตจุดอ่อนเนี่ยความสามารถของจุดอ่อนเลยก็คือจะทำให้เราเนี่ย ตี monster แรงขึ้นนะครับหรือตีใครก็ได้แรงขึ้น 30%ถ้าติดจุดอ่อนมันจะเป็นตัวสัญลักษณ์สีเหลืองครับแล้วก็จะโดนตัวที่เลือดน้อยที่สุดก่อนด้วย ซึ่งมันจะ combo กับตัวของเรเชลนะครับที่ตัวเกม แจกมาให้นั่นเองครับใส่เซตจุดอ่อนเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยได้ damage พิเศษเพิ่มเติมนะครับต่อไปจะเป็นตัวของเซตเลือดนะครับซึ่งเซตเลือดเนี่ยก็เข้าใจง่ายๆเลยคือใส่แล้วได้เลือดเยอะนะครับแต่ว่ามันจะมีบางตัวละครนะครับที่ใส่เซตเลือดแล้วคุ้มๆนะครับเช่นพวกตัว พระหรือสาย heal ต่างๆที่ heal แรงขึ้นตามเลือดนะครับดังนั้นเนี่ย3เซตนี้จะเป็นเซตเบื้องต้นที่สามารถใช้ในช่วงต้นเกมได้ดีมากๆเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับในส่วนของตัวดันมังกรกันนะครับว่าจุดเด่นของมันเนี่ยคืออะไรบ้างครับสำหรับดันนี้นะครับจะมีความสามารถหลักๆ เลยที่คุณจะต้องจำไว้นะครับคือดันนี้ จะมี stun นะครับกับมีเผาไหม้ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเตรียมตัวละครไว้ดังนี้นะครับก็คือคุณจะต้องมีอีวานเพื่อป้องกันไม่ให้คุณเนี่ยหมดสตินะครับถ้าเกิดว่าคุณติด stun หมดสติเนี่ยจะเป็นดาวขึ้นบนหัว แล้วคุณก็จะขยับไม่ได้นะครับอันตรายมากๆเลยถึงแพ้ได้เลยนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยคือจะเป็นตัวของเผาไหม้นะครับดันนี้เนี่ยถ้าคือมังกรพ่นไฟใส่เนี่ยคุณจะติดเผาไหม้หรือ burn นะครับซึ่งการเผาไหม้เนี่ยแรงมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีตัวละครที่สามารถกันเผาไหม้ได้ด้วยนะครับก็จะมีประกอบไปด้วยยูอิแล้วก็ของแอเรียลนะครับส่วนตัวที่คุณยังไม่มีเนี่ยก็คือใช้ตัวอื่นแทนก่อนได้นะครับ ต่อไป damage dealer ในรันนี้นะครับจะเป็นตัว single target ล้วนๆนะครับอย่างตัวของจูพี่นะครับที่
มี Critical Damage ค่อนข้างสูงครับ แล้วก็มี skill ชาร์จยิงนะครับที่เพิ่ม Critical Damage ให้อีกนะครับ ด้วยการนั่ง stance ครับหรือถ้าใครมีตัวละครเจ๋งๆอย่างตัวเซอินนะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันเซอินเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวของจูพี่ครับแต่ว่าจะไม่ต้องนั่งนะครับนี่คือกด skill ปุ๊บ ตีได้เลยครับผมแล้วก็ cooldown สั้นแล้วก็ไวมากๆเลยครับ38วิเท่านั้นเองครับ damage 460%อย่างโกงครับอย่างจูพี่เนี่ยคือเราจะใช้ทีหนึ่งเนี่ย cooldown เรานี่คือล่อเป็นนาทีเลยครับดังนั้นเซอินคือเก่งมากๆเลยอ่ะอันนี้คือตัวพื้นฐานหลักๆนะครับที่เราจะต้องใช้กันโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า หลักๆแล้วเนี่ย จะมีอะไรบ้างครับสำหรับตัวของชั้น7นะครับก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราจะให้ดูทีมของผมก่อนนะครับสำหรับทีมผมเนี่ยจะใช้เป็นเซต แบบที่เพิ่งแนะนำไปเลยก็จะเป็นตัวของจูพี่นะครับเป็น damage หลักเนื่องจากว่าผมไม่มีเซอินนะครับผมเลยใช้ตัวของจูพี่ไปก่อนนะครับแล้วก็จะมีของตัวเรเชลนะครับที่พอจะเอาไว้ลดเกราะได้นะครับจุดเด่นของเรเชลในดันนี้คือการลดเกราะนั่นเองครับแล้วก็จะมีตัวกัน ไฟไหม้นะครับอย่างตัวของยูอีนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีตัว heal ตัวอื่นนะครับก็ต้องเอาอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้สำหรับกันไฟไหม้ไหมนะครับซึ่งผมจะใช้เป็นตัวของ UE ไปเลยนะครับครอบจักรวาลนะครับแล้วก็ตัวของตัวแท้งของเรานะครับอย่างตัว E1 ที่เป็นตัวแจกฟรีเช่นเดียวกันอันนี้จะกันตัวการหมดสติครับเวลามังกร กระแทกใส่เราหรือเคาน์เตอร์ใส่เราเราจะไม่ติด stun นะครับส่วน S เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เกมเพิ่งแจกวันนี้นะครับครบรอบ3วันนะครับเกมจะแจก S ให้ S เนี่ยคือจุดเด่นก็คือแค่ยืนอยู่ในทีมเฉยๆครับเราก็จะได้ลดพลังป้องกันศัตรูลงต่อเนื่องตลอดไปขอแค่ S เนี่ยอยู่ในทีมนะครับทำให้มังกรเนี่ยโดนแรงขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมหลักในการลงดันมังกรนะครับใช้ยาวๆเลยนะครับยันลงด่าน10ได้เลยโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัว stage ที่ 7 กันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า preset ครับซึ่งผมเนี่ยจะตั้งค่า preset ไว้ ตามนี้เลยครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะเปิดด้วย stance นั่งยิงนะครับของตัวจูพี่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราทำการ ใช้ skill ของ Healing นะครับตัวของ UE นะครับ UE เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำ6ดาวแล้วเนี่ยเวลามันใช้ Healing นะครับมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้เราด้วยนะครับ3 turn เห็นไหมมีแสงพลังโจมตีเข้ามาแล้วแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยเราจะเสียเลือดนะครับแต่ว่า ตัวมังกรเนี่ย ก็จะตีซ้ำเราไปด้วยเราทำให้ UE เนี่ย heal ตลอดเวลาทำให้เราเสียเลือดน้อยลงมากๆครับเอาละต่อไปจะขาดไม่ได้เลยครับอย่างตัวเรเชลนะครับเรเชลก็จะทำการลดเกราะบอสนะครับทำให้บอสเนี่ยโดนแรงขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ยก็พร้อมแล้วครับเจาะเกราะพร้อม damage พร้อมนะครับลดเกราะทุกอย่าง Amplify จาก S พร้อมทำความเสียหายได้เลยครับนั่งยิงแล้วชาร์จไปเลยครับเริ่มกันที่จูพี่ครับที่เราใช้ skill รอบยิงนะครับ โอ้ครับ30,000กว่าเลยทีเดียวนะครับเรียกว่า มังกรด่าน7นี่ถึงกับตัวเอียงกันเลยทีเดียวนะครับด่านนี้นี่ผมใช้เวลาไวมากเพราะด่าน7เนี่ยคือผมฟาร์ม ค่อนข้างสบายแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครของยังไม่ถึงเนี่ยก็สามารถใช้ setting ประมาณนี้ได้นะครับ ผ่านได้ค่อนข้างง่ายเลยครับนี่ครับแล้วก็จบด้วย2ท่าผ่านเลยทันที เนี่ยไวไหมอันนี้จะเป็นชั้น 7 นะครับ แต่ว่าชั้น 7 เนี่ยสำหรับผมมันง่ายไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูชั้น 8 กันด้วยนะครับ ว่าชั้น 8 เนี่ยจะแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับชั้น 8 เนี่ยก็จะเป็น loop คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าบอสจะเลือดเยอะกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะถึกกว่าเดิมด้วย โอเค เราเปิดด้วยนั่งยิงของจูพี่เหมือนเดิมนะครับ ของเน่าเนี่ยจะนั่งยิงแล้วจะทำให้ critical rate เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ boost damage เหมือนเดิมนะครับ ด้วยการเปิด heal ไว้นะครับ ตอนนี้เราเลือดลดแล้วนะครับ การใช้งาน UE เพื่อ heal เนี่ยก็จะทำให้เรามีเลือดเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค เมื่อเรา buff เรียบร้อยแล้วครับ เราทำการใช้งาน skill เรเชลเลยครับผมเพื่อทำการลดเกราะบอสนะครับ ครับตอนนี้รอพร้อมแล้ว บอสจะค่อนข้าง skill ถี่นิดนึงครับ เห็นลดเกราะบอสแล้วครับ พร้อมโจมตีได้เลยครับผมชุดแรกของเรานะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ายูอีจะทำการ heal เลือดให้ตลอดครับ2 turn เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอัพ6ดาวเนี่ยจะได้3 turn ด้วย เอาละ setting พร้อมแล้ว ได้เวลายิงครับผม ดอกที่ 1 ยิง ตูมครับไม่ critical นะครับไป 13,000เท่านั้นเองครับ แต่ว่ายังได้อีก cast นึงนะครับ ตอนนี้เลือดเราเริ่มลดเยอะแล้วนะครับสงสัยเราจะต้องกางโล่แล้วครับ ดูผมว่าจะเป็นการกางโล่ของตัวอีวานนะครับอีวานเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ ใช้งานมันเยอะๆแล้ว defense มันเยอะๆนะครับ มันจะได้โล่ตาม defense นะครับแปลว่าอีวานเนี่ยยิ่งถึกนะครับ โล่ที่อีวานแจกให้ก็จะยิ่งเยอะนะครับ แต่ว่าเราต้องรอดดอกนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ โอเคครับเกือบตายนะครับ เรียกว่ามิดหลอดเลยทีเดียว แต่ว่าเราน่าจะเสกโล่ทันนะครับมาครับ โล่ของอีวานขึ้นมาครับ ตัวโจพี่เรารอดมาบุดวิดเลยครับ ทีนี้ก็คือน่าจะได้ cast skill ต่อแล้วครับ โอเค ตอนนี้ buff ลดเกราะของตัวเรเชลหมดพอดีนะครับ เราก็ทำการใช้ skill ซ้ำเพื่อทำการลดเกราะบอสอีกครั้งหนึ่งครับเห็นไหมบอส stack เกราะลอแมนเลข3นะครับนี่ก็คือลดเกราะต่อเอาหลักเมื่อลดเกราะเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการใช้จูพี่ burst skill ต่อเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เลือดเราเหลือค่อนข้างน้อยแล้วครับ หวังว่าดอกนี้จะทำให้บอส ลดแรงขึ้นโอ้โห30,000เลยทีเดียวครับ แล้วยังมีอีกหนึ่ง cast นะครับ อีก 5 วินาที ถ้าเกิดว่าถูกต้องเนี่ยมันจะใช้งานได้พอดีเป๊ะเลย แต่ถ้าเกิดว่าเลือดน้อยไปเนี่ยจูพี่เราอาจจะตายได้ครับ แต่จูพี่เราเหมือนจะรอดนะครับ เลือดเต็มๆหลอดเลย และปิดงานนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับตัวมังกรด่านที่ 8 เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่ก็จะเป็นตัวของการลงมังกรของตัวผมนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูไส้ในกันดีกว่าครับว่าไส้ในของตัวผมเนี่ยแต่ละตัวนะครับ ใส่อะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ ตัว สำคัญอย่างตัวเรเชลนะครับเรเชลของผมเนี่ยจะใส่เป็นเซตจุดอ่อนนะครับซึ่ง ตัวเรเชลเนี่ยก็คือมันมีจุดอ่อนเยอะอยู่แล้วจาก passive ของตัวเรเชลที่ช่วยเพิ่ม ค่าจุดอ่อนนะครับทำให้เวลาเราตีมังกรเนี่ยมันจะมี damage พิเศษเพิ่มขึ้นมา เราก็ใส่เซตจุดอ่อนซ้ำลงไปเลยครับทำให้ เราได้จุดอ่อนเยอะขึ้นครับเนี่ยเราก็จะมีค่าโจมตีจุดอ่อนอยู่ที่ 25%นะครับรวมกับ passive ด้วย อีก 22 เปอร์ก็เป็น 47 เปอร์เลยครับแต่ว่าเรเชลของผมเนี่ยจะไม่ได้เอาไว้เป็น damage หลักนะครับหลักๆเลยก็แค่เอาไว้ยิงเฉยๆนะครับทำตัวถึกๆเข้าไว้ครับ defense 1,000ครับตัวเพื่อนเราจะได้จ่าย damage ได้เต็มที่เพราะฉะนั้นออฟที่ผมใช้เนี่ยก็จะมี damage เล็กน้อยนะครับหลักๆเลยก็จะมีเลือดมีป้องกันนะครับส่วนชุดเกราะก็คล้ายๆกันครับก็ออฟป้องกันนะครับคือเอาตัวถึกเลยขอให้มันแบบไม่ตายอ่ะจะใครใส่เป็นเลือดก็ได้ หรือใครจะ เล่นเป็น Ratio damage ก็ได้นะครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าไม่มีตัว damage แรงๆนะครับ อันนี้เป็นตัวเรเชียวของผมนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัว damage หลักของเรานะครับ อย่างตัวจูพี่นั่นเองนะครับ จูพี่ของผมเนี่ยก็
백발백 중이라고요.
ปลดล็อก 3 ช่องแล้วครับ damage ก็จะค่อนข้างเวอร์นิดนึงนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีเนี่ยใช้แค่ 2 ชิ้นไปก่อนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเซตโจมตีนะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่าไส้ในเนี่ยก็จะเป็นออฟรองนะครับ อัตราโจมตีจุดอ่อน เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเรา combo กับเรเชลใช่ไหมเรเชลจะแจกจุดอ่อนให้กับพวกเราทั้งหมดเลยทำให้เวลาคุณมีออฟจุดอ่อนเนี่ยคุณก็จะได้เพิ่มไปด้วยครับ อย่างตัวผมเนี่ยก็จะมีโจมตีจุดอ่อน 42 เปอร์บวกกับเรเชล 22 เปอร์เป็น 66%เลยครับที่เราจะทำการโจมตี damage พิเศษเพิ่มขึ้น 30%ครับ แล้วก็เซตโจมตี 15%เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ออฟโจมตีทั้งหมดนะครับโจมตีทั้งหมดนะครับ เพื่อดันพลังโจมตีให้จูพี่เราเก่งที่สุดนั่นเอง ส่วนตัวของ skill พัฒนาของจูพี่นะครับ ตรงนี้ผมอัปเกรดหมดแล้วนะครับ โดยผมจะแนะนำว่าถ้าอัพ skill เนี่ยต้องพยายามลุ้นนะครับให้มันได้ 2 skill นี้นะครับ ก็คือ skill นั่งยิงนะครับ skill นั่งยิงเนี่ยจะได้ critical rate เพิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอัพ skill เนี่ยก็จะยิ่งได้ crit rate เพิ่มอีกขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ถ้า 6 ดาวเนี่ยจะนั่งนานขึ้นด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอัปเกรดได้เนี่ยก็จะได้ critical rate เพิ่มขึ้นด้วยครับ ส่วนตัวของยูอีกับอีวานะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใส่ไปก่อนแก้ขัดนะครับ ขอแค่ให้มีเลือดเยอะๆ ให้มันตายยากๆก็พอครับ อย่างตัวของยูอีผมเนี่ยยังสามารถทำเลือดได้เยอะกว่านี้นะครับ คือฮิวแรงกว่านี้แหละ ส่วนอีวานะครับก็เป็นตัวแท้งของผมนะครับ ออฟเลือดเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เน้นบล็อกนะครับกับเน้นป้องกันนะครับ เพราะว่าอีวาเนี่ยมันได้ passive ตัว block rate ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือเพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เวลามันใช้งาน skill โล่เนี่ยมันจะเพิ่มอัตราบล็อกเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งทำให้เราได้บล็อกอีก 21%เมื่ออีวานใช้งาน บวกกับบล็อกที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย 42 เปอร์เท่ากับว่าเวลาใช้โล่เนี่ยอีวานจะบล็อก damage ทิ้งนะครับสูงถึง 60%เลย เวลาบล็อกเนี่ยก็จะโดนความเสียหายเบาลงนะครับ แล้วก็เพื่อนเราที่ได้โล่เนี่ยก็จะโดนบล็อกด้วยนะครับ อันนี้คือเจ๋งไปเลย ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใช้ไปแก้ขัดนะครับ อย่าง S ผมก็ไม่ได้โฟกัสอะไรมากนะครับ S ก็คล้ายๆกับตัวของราเชลนั่นแหละ ก็คือเน้นออฟแบบให้มันยืนได้นานๆนะครับ ออกเลือด ออกโจมตีเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอแค่แบบให้มันตายยากๆก็พอครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ตอน damage เท่าไหร่ ถ้าใครอยากจะเล่นเอสสาย damage เนี่ยก็ไปเล่นในไอรีนาก็ได้นะครับ ก็ต้องทำของใหม่อีกเซตหนึ่งนะครับเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของไกด์ของผมนะซึ่งตัว ID ของผมนะครับคุณอาจจะเห็นว่าตัวมันค่อนข้างเวอร์นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เติมเงินสักบาทนะครับ ID นี้เติมเงิน0 บาทนะครับ ดังนั้นถ้าผมทำได้นะครับ คุณก็ทำได้นะครับ โดยหลักๆเลยเนี่ยเราจะหาตัวละครพวกนี้จากไหนนะครับ ซึ่งเราจะใช้
안녕.
ที่หลักในการหาจากตัวของเรียกอัศวินนะครับ ซึ่งผมจะ wishlist ไว้เป็นตัวของเซตตีมังกรหมดเลยนะคุณจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยคือเป็นเซตของตีมังกรล้วนๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณจะสุ่มถึงไหนก็แล้วแต่คุณเลยของผมเนี่ยตั้งใจว่าผมจะสุ่มถึงแค่ลงมังกรชั้น 8 ผ่านนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้คือผมอาจจะไม่ได้ใช้ตรงนี้อีกแล้วนะครับ ก็ใครที่ไม่ถึงเนี่ยก็สามารถมาหากันได้นะสำหรับตัวของ Wishlist เพื่อให้เราได้ออกตัวของอีวานจูพี่ ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เซตตรงนี้ไว้หรือยังไม่เคยเปิดเนี่ย ก็ต้องมาเปิดกาชาตัวของเรียกอัศวินนะครับให้ครบ 100 ครั้งก่อนนะครับ จึงจะสามารถใช้งาน ตัวของ Wishlist ได้นะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังจะทำการหาอุปกรณ์นะครับ ใครที่อยากจะปั้นตัวละครทีมมังกรนะครับ แนะนำปั้นทิ้งไว้รอได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณจะได้ใช้เซตนี้นะครับไปในช่วงสัปดาห์แรกนะครับ นานมากๆครับ หรือเวลาคุณเล่น ID ใหม่เนี่ยทีมมังกรจะเป็นชุดแรกๆเลยครับที่คุณจะต้องทำนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของไกด์การ เล่นเซต ทีมมังกรนะครับผมถ้าเกิดว่าชื่นชอบยังไง อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้ากับ Seven Knight Rebirth นะครับวันนี้พี่เล่นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ